ทุกคนครับก็ขอช่วยอะไรหน่อยนะ เข้ามารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆยังไงเล่า <laughs> ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดไลค์ให้นะครับผมเพราะการกดไลค์ครั้งนี้ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับและยังมีอีก เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันได้นะครับ ไปรับชมคลิปกันเลย
เซนครับ Official
เอาเลยครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมไมกี้หรือ โฟร์ เอส นั่นเองนะครับก็วันนี้เราจะทำการรีวิว mod อ่าชื่อว่า Mob Armor Mod นะครับเป็น mod ของ วี ทู นะครับก็ V แรกก็อาจจะแบบว่าน้อยหน่อยนะครับ วี ทู เขาเขาจะเพิ่มแบบว่าตัวใหม่ๆเข้ามานะครับอย่างเช่นพวก Phantom แล้วก็อ่าพวก golem อะไรพวกนี้ครับแล้วก็มีเพิ่มพิเศษอะไรต่างๆเข้ามานะครับเห็นไหมเออเยอะแยะเลยอะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะทำการรีวิวตั้งแต่ตัวแรกกันเลยนะครับผมมาทุกคนคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมนะครับผมไป let's go เริ่มตั้งแต่ตัวแรกนะครับเดี๋ยวเราจะ game mode ศูนย์กันนะครับผมไปตัวแรกก็คือซอมบี้จังนะครับโอ้โหชื่อน่ารักจัง <laughs> ซอมบี้นะครับชุดเกราะมันก็จะแบบว่าทำให้เราตัวใหญ่ขึ้นนิดนึงแล้วก็อ่ามันจะเพิ่ม night vision สองนะครับเดี๋ยวเราจะดูความสามารถมันหน่อยได้ไหมเอ่อความสามารถไม่มีเลยฮะ <laughs> คือความสามารถไม่มีเลยโบนัสก็เขาบอกว่าแค่กันพิษเหรอโบนัสคือกันพิษเดี๋ยวนะทุกคนเราทำการเสก Wither เอ้ยไม่ใช่ Wither สิ witch เฉยๆคนเดี๋ยวเราจะลองดูนะครับว่ามันกันพิษจริงหรือไม่นะครับเอาสิโยนพิษมันเลยเออจริงด้วยครับทุกคนนี่ไงพิษโดนตัวเองสมแล้วนี่อืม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 โหชาติไหนจะตายวะเนี่ยผมผมว่าผมผมต้องเตรียมดาบว่ะเอาเอาขวานแล้วกันขวานแรงแบบเผด็จศึกภายในครั้งเดียวอะไรประมาณเนี้ยมาอืมอืมนี่ไงทุกคนไปครับไปที่ตัวต่อไปกันนะครับผมตัวมันคือตัว Enderman นะครับทุกคนมาเรามาดู Enderman กันดีกว่าโอเคครับ Enderman นะครับก็จะเพิ่มอ่าเลือดมาเป็นยี่สิบหัวใจนะครับเห็นไหมทุกคนอ่าแล้วดูความสามารถของมันหน่อยแล้วกันว่ามันโหดแค่ไหนนะความสามารถเหรอโบนัสจะบวกยี่สิบอ๋อเราจะได้เลือดมายี่สิบแล้วก็มันสามารถปาเขาเรียก Ender Pearl ไปได้ครับผมโดยการกด shift ว้าวอ่าเดี๋ยวผมจะ ที พี ไปนู้นนะเฮ้บไปแล้วจึ๊บไหนอะโอ้โอ้ลงน้ำโอ้ยชิบหายแล้วลูกเป็น Enderman พอดีโอ้ไม่นะโอ้ไม่นะไม่อะไรจะเป็นขนาดนี้โอ้โอ้คือถ้าเดี๋ยวนะผมลืมอ่านอันสุดท้ายเขาบอกว่าถ้าเราโดนน้ำอ่ะเราจะทำการ ที พี ขึ้นมาบนบกทันทีเลยเว้ยทุกคนเชดเคผมแล้วผมเกือบตายแล้วเนี่ยโอ้ my god เดี๋ยวผมขอปรับของไม่ตกก่อนนะครับ โอ้โหเกือบตายพูดตรงเลยไปครับทุกคนไปที่ตัวต่อไปกันเลยนะครับผมอาจจะรีวิวแบบรวบรัดหน่อยนะครับเพราะว่าเรามีเวลาน้อยมากเลยตอนนี้มาครับไปที่ตัวต่อไปก็คือโกเลมนะครับผม อ่าฮะ โกเลม ไหนขอดูหน้าแกหน่อยสิว้าวแต่ว่าแกเดินช้าขึ้นนะเนี่ยนะทุกคนจะดูออกเลยนะครับว่าเดินช้าขึ้นมากเลย และเลือดของมันเพิ่มมา ว้าวเดี๋ยวนะยี่สิบ ยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบโอ้โหหกสิบหัวใจเลยเหรอโอ้ไม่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 ได้หกสิบนะครับทุกคนแปดสิบหัวใจนะครับและบวกสิบสี่ damage นะครับคือ damage เราจะแบบโหดมาก ไหนลองดู main ability มาสิพลังของมันคือสามารถต่อยอ่าม็อบขึ้นไปบนฟ้าเหมือนเหมือนกับแบบต่อยต่อยหมัดหนึ่งแบบลอยขึ้นบนบนฟ้าทุกคนตามตามหลักเกมของมันอะเนาะเวลาแบบเวลามันสู้กับใครมันจะแบบต่อยขึ้นไปบนฟ้านะครับเดี๋ยวเราจะลองดูตัวแรกนะครับ โอ้ damage แรงเกินจนแบบว่าไม่ทันได้ต่อยขึ้นไปบนฟ้าที ไหนทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนั้นมีอยู่นะ เออฉันจะลองต่อยหน่อยนะกันนะนี่แน่โอ้ทุกคนพวกนี้ damage ไม่ใช่แหละเลือดมันน้อยเกินนะครับทุกคน เดี๋ยวเราลองเอา golem อีกตัวหนึ่งมาดีกว่า golem golem ไม่ใช่ไม่ใช่เราต้องเอา iron สิ iron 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 นี่ครับ iron แล้วก็ นี่ pumpkin ฟักทองนั่นเองนะครับทุกคน อะวะ what the fuck อ่ะทุกคนได้แล้วแม่นึกว่าไม่ได้นะตอนแรกนะ มาทุกคน เดี๋ยวเราลองพันมันนี่ไงทุกคนเห็นไหม สามสอง หนึ่งสองสามโอ้โหลอยกลางอากาศเรื่อยๆ โอ้โหหมัดเซี่ยวหยิมลี่หรือเปล่าเนี่ยเซี่ยวหยิมลี่คืออะไร <laughs> ไปครับทุกคนไปตัวต่อไปกันดีกว่านะครับทุกคนเออแล้วก็ใครชอบตัวไหนก็สามารถเม้นกันได้นะครับทุกคนคือผมชอบอ่านคอมเมนต์มากเว้ยทุกคนใครชอบตัวไหนก็เม้นกันได้นะครับเดี๋ยวไปกดหัวใจให้เลยไปได้โกวันดีเจ้าวัวนี่ไง <laughs> ไปครับทุกคนเราไปตัวต่อไปกันนะครับก็คือ อ่า pig zombie นะครับหรือ zombie pigman นั่นเองนะครับ นี่ครับทุกคนชุดเกราะมันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับเอ้ยเหมือนผมจะ กันไฟด้วยนะครับแล้วก็ night vision ทุกตัวเหมือนเหมือนจะแบบ night vision ทุกตัวเลยนะแบบจะมองเห็นในที่มืดเกือบทุกตัวเลยในเกม Minecraft เนี่ย และโบนัสของมันนะครับคือสามารถโดนไฟได้คือโดนไฟแล้วจะไม่เป็นอะไรประมาณนั้นแหละ และก็ main ability คือไม่มีอะไรเลยครับ และเขาบอกว่าพลังแบบพลังที่ซ่อนเร้นเนี่ยพลังแบบ คือพลังเขาเรียกอะไรนะ อ่า passive ไม่ใช่ passive ดิพลังที่แบบ พลังซ่อนเนี่ยเออแบบพระเอกกำลังแบบว่าสู้กับตัวอื่นแล้วอยู่ๆมีพลังอะไรโผล่ขึ้นมานั่นแหละทุกตัวจะมีพลังซ่อนเร้นนะครับมาเรามาอ่านพลังซ่อนเร้นของมันดีกว่านะครับเขาบอกว่าเวลาเลือดเราน้อยกว่าสิบนะครับ เราจะเพิ่ม speed เหรอเพิ่ม speed สอง และก็บวก damage อีกใช่ไหมเนี่ย ผมอ่านถูกไหม แต่เขาบอกว่าถ้าเราเลือดน้อยกว่าสิบหัวใจ speed มันจะเพิ่ม ว้าว ไหนเราลองพิสูจน์สิ ถ้าเราเลือดน้อยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำไงดีอะ โอเค งั้นต่อขึ้นไปอย่างนี้เลยละกัน <laughs> ขี้เกียจ game mode ไป game mode มาแล้ว เฮ้ย จึ๊บ ไหนอะ เดี๋ยวดูดิคน เดี๋ยวว่าเลือดผมยังแบบยังเยอะอยู่ เดี๋ยวผมเอาสูงที่สุดที่จะทำได้เลยแล้วกันนะ แบบจะได้แบบ รู้สักทีนึง เออ นี่ไง damage โอ้โห ทุกคนเห็นไหม วิ่งเร็วจัด ไม่กอดไหนต่อย โอ้โห นี่ไง damage แรงมาก ไม่ต่างอะไรกับโคเลมแล้วทุกคน พลังซ่อนเร้นของมันนี่โหดจริงๆนะครับ คือถ้ายิ่งเลือดน้อยยิ่งโหด พูดอย่างนี้เลยดีกว่า อารมณ์เหมือนแบบพระเอกในอนิเมะอ่ะ แบบยิ่งเลือดน้อยยิ่งโหด <laughs> อยู่ๆเทพทูมาจากไหน อะไรประมาณนั้นนะครับ มาครับตัวต่อไปนะครับ คือ spider นะครับผม spider จุง ไหนเราใส่ spider กันดิ โอ้โห ยัง ไม่เหมือนที่ฉันคิดไว้เลยนะ เออ ฉันจินตนาการแล้วมันน่าจะเหมือนกับสไปเดอร์แมนนะ แต่นี่แต่มัน spider อะไรเนี่ย <laughs> ไปครับทุกคน ดูพลังมันก่อนดีกว่า โบนัสคือจะไม่มีโบนัสนะครับ คือไม่มีพลังพิเศษนะครับ แต่ว่าจะมีพลังของ main หลักมันก็คือ wall clim clim climbing เหรอ climbing คือสามารถ อ่า เอาอย่างงี้ อย่างงี้ อย่างงี้ สามารถปีนกำแพงได้นั่นเองนะครับผม <laughs> นี่ครับทุกคนดูสิ ว้าว สุดยอดไปเลยนะฮะ และก็พลังซ่อนเร้นของมันคือ leaping on attack ไหนเราลองมาลองลองตีดิ อ่ะ <laughs> ลืมปีนเมื่อคนเดี๋ยวเราลองใช้พลังใส่มันหน่อย ลองพลังซ่อนเร้น อ๋อ คือเวลาจะตีนะครับ มันจะกระโดดแบบ กระโดดใส่อ่ะ เออ กระโดดใส่อ่ะ ดูนะ เฮ้ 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 มันจะเพิ่มความเร็วในการแบบการตีด้วยนะครับทุกคน และเลือดของมันก็จะอยู่ประมาณ สาม หก เจ็ด แปด แปดหัวใจนะครับ ครับ เฮ้ยทุกคนดูนะ ผมยิ่งตีแล้วมันยิ่งแบบลอยอ่ะ ถ้าตีโดนตลอดอ่ะ โอ้โห เฮ้ยเจ้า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 ฮ่า โอ้โห อย่างเท่เลย นะ แล้วก็เดี๋ยวผม คือตอนนี้ผมเก็บไว้ในใจแน่นอนครับ ว่าผมชอบอะไรที่สุด เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ในใจก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกหลังคลิปให้นะคน และก็ใครที่ชอบตัวไหนก็อย่าลืมเม้นต์กันได้นะครับทุกคน คือเราจะมาเม้นต์กันตอนหลังคลิปนะ ดูให้จบก่อนแล้วค่อยเม้นต์นะครับ จะดีมากเลย จะได้รู้แบบพลังแต่ละตัวไง มาครับ ตัวต่อไปก็คือ เบสนะครับผม เจ้าชายนรกแห่งเพลิงโลกัน นี่ชื่อโคตรเท่เลยกูแต่งเมื่อกี้นะ นี่ครับทุกคน นี่คือหน้าต่างเบสนะครับ ตอนเป็นชุดเกราะแล้วนะครับ มาแล้วคน มันเพิ่ม jump boost แล้วก็เพิ่มไฟนะครับ แล้วก็ night vision โอ้ทุกตัวมี night vision หมดจริงๆด้วย นี่ครับ นี่เราจะ อ๋อ คือจังหวะแรกคือมันจะกระโดดก่อนเว้ย แล้วก็แบบว่าค่อยๆบิน นี่เลย เฮ้ย ผมไม่ได้อ่านพลัง passive เลยนะ โบนัสนะครับ คือสามารถบินได้และก็ทนไฟได้ด้วยนะครับ แล้วก็ อ่า main ability คือพลังหลักนะครับ สามารถยิงลูกไฟออกมาตอนระหว่างเราบินได้นะครับ ไหนลองลองดูซิ เอ่อ กด C ใช่ไหม โอ้ ยิงแม่งเลยเจ้าวัวตรงนั้นจะโดนเผา เจ้าเอานี่ไปกิน นี่ทุกคนมันโดนเผาแล้ว คืออ้าวกดตรงนี้ไม่ได้นะครับคนคือเราต้องบินก่อนนะครับถึงจะยิงได้เห็นไหม โว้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  <laughs> ต้องบินก่อนอย่างเดียวนะถึงจะถึงจะยิงได้ ไปละดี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  ถ้าไม่บินนี่ยิงไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอเค ไปครับทุกคนไปที่ตัวต่อไปกันดีกว่านะครับผมนี่คือกันไฟแล้วนะคนเห็นไหมกันไฟละคือไม่สามารถโดนไฟได้เพราะว่ามันเป็นเจ้าชายแห่งเพลิงโลกันนะเนาะ <laughs> ชื่อมันเท่มากเลยเพื่อนเอ้ย เดี๋ยวทุกคนผมขอทำการรีของก่อน ไม่นะของฉันเยอะเหลือเกินเดี๋ยวขอทิ้งก่อนนะครับทุกคน โอเค ทิ้งไป เออเดี๋ยวผมยังไม่ลอง golem ตอนนี้เลยขอลอง golem หน่อยนะแป๊บนึงนะผมลองเอา creeper มาวางลองดูดิว่ามัน จะอึดแค่ไหนกันเชียว โอ้ my god นี่คือโหดมากนะทุกคน ดูดิ เลือดลดน้อยมากอ่ะนี่ค่าแบบฮิวให้ตัวเองเลือดเต็มอ่ะคือโหดมากตัวนี้โอเคถือว่าเป็นหนึ่งในสามที่ผมชอบแล้วทุกคนนะตัวนี้นะมา อ่าไหนไปดูตัวต่อไปกันนะครับผม อ่า Wither Skeleton นะครับไหนเรามาดูมันดีกว่านะครับว่า มันจะดูดีแค่ไหนกันเชียวนะครับโอ้ my god พลังมันสามารถอ่าหายตัวได้นะครับแล้วหายตัวแบบหายตัวบวกสามด้วยนะเนี่ยกันไฟอีก night vision อีก my god นี่คือโหดมากเลยไหนลองดูโบนัสดิ สามารถต้านทาน Wither ได้ก็คือมันมึงมึงเป็น Wither ไงมึงจะต้านทาน Wither อะไรอยู่แล้ว <laughs> แล้วก็ต้านทานไฟได้ด้วยนะครับ แล้วก็ Wither อ๋อ อะไรวะ Wither Punch อ๋อคือ เวลาเราต่อยตัวไหนอ่ะมันจะติดสถานะ Wither เว้ยโอเคโอเคโอเค เดี๋ยวเราลองต่อยกับเจ้าบ้านนี้สิเจ้าวัวแกะโดนนี่นี่ไงทุกคนติดสถานะแล้วเห็นไหมมึนมึนแบบว่าไม่แล้วฉันจะตายแล้วเหรอเนี่ยเฮือ <laughs> เนี่ยโดนติดสถานะไปละ จี จี Damn Bit ทุกคนก็รู้อยู่นะครับว่าพลังของ Wither มันเป็นพลังเหมือนยาพิษเลยนะครับแต่ว่ามันจะแบบหน้ามืดขึ้นไปอีกนะครับมันเป็นพลังที่โหดกว่ายาพิษนิดนึงไม่มากเลยแหละ ไหนลองดูพลังไฮพลังซ่อนเร้นนะครับคือพลังซ่อนเร้นจะไม่มีนะครับ ไปครับผมไปที่ตัวต่อไปกันเลยนี่คือเดี๋ยวนะแกเป็นตัวอะไรเนี่ย <laughs> แกรดเหรอเฮ้ยแก๊สจริงด้วยนะครับทุกคน มาครับทุกคนแก๊สนะครับโอ้โหหน้าหน้าแบบหน้าแบบกำลังอ้าปากแบบกำลังพูดแบบเออ ฮะ ที่มันแบบพูดเสียงอะไรสักอย่างนึงอะผมก็ทำไม่เป็นเหมือนกัน มาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูโบนัสของมันนะครับคือสามารถบินได้และก็ต้านทานไฟด้วยครับผม และก็ main ability นะครับคือสามารถยิงลูกลูกไฟไฟเพลิงโลกันแบบอารมณ์เหมือนอ่าเบสนั่นแหละทุกคนแต่ว่าจะเป็นเพลิงแบบมันจะเป็นลูกไฟของแก๊สอ่ะมันจะแบบแตกต่างกันออกไปนะครับแต่ลูกไฟของแก๊สมันจะแบบว่ารุนแรงกว่าของเบสก็จะแบบทรมานเลยประมาณนี้ดูของแก๊สนะทุกคนนะสามสองหนึ่ง นี่ นี่ไงโอ้โหแม่งไม่ทรมานเลยนี่ทีเดียวตายเฮ้ยทุกคนเห็นเห็น เห็นวงตรงนั้นไหม <laughs> เดี๋ยวผมจะยิงลูกเพลิงไฟโลกันตรงนั้นนะเพลิงไฟโลกัน เฮ้ ตายไหมทุกคนวะ โอ้โหไม่ตายตายแค่ตัวเดียว เอาอีกลูกหนึ่งแล้วกันนะ นี่ โอ้โหไม่โดนเดี๋ยวต้องต้องต้องแบบต้องต้องนี้หน่อย เพิงไฟโลกัน โอ้ยสองลูกเลยนะ double เผื่อไม่ตาย <laughs> เพิงไฟโลกัน นี่สองลูกเผื่อไม่ตายโอ้โหตัวนี้รอดมาได้ยังไงเนี่ย โอ้ยโอ้ยยิงโดนตัวเองเฉยเลย จะบ้าเอ้ยโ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 ดนตัวเองได้ด้วยโอ้โหโอ้ใจเย็นใจเย็นไมกี้ใจเย็นนะ เออ มา เดี๋ยวนะพลังซ่อนเลนก็ไม่มีนะครับพลังตัวในนรกนี่แบบหลายตัวแล้วนะที่ไม่มีนะขอทิ้งก่อน ไปครับตัวต่อไปกันเลยนะครับผมคือคุง creeper นะครับ creeper คุงนั่นเอง เนี่ยลองใช้พลังของเจ้าซิ creeper เอ๋ย แต่พลังของเจ้านี่คือไม่ต้องเดาก็เขารู้กันหมดแล้วเนาะ ว่าเป็นพลังแนวยังไง <laughs> มาครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูพลังของ creeper กันนะครับคือโบนัสจะไม่มีนะครับแต่ว่ามีพลังระเบิดที่ไม่รุนแรงแต่ว่าปานกลาง อืมก็ อารมณ์เหมือน creeper พวกนี้ใช่ไหม นี่ไง ต้านทาน creeper นิดนึงนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะขอระเบิดก่อนมันตายซะเถอะ เอาชิบหายแล้วทำไมกูไม่ทำไมกูไม่ระเบิดเนี่ย เขาบอกว่าให้กด C เพื่อระเบิด ไหนวะ อ๋อนี่ไง อ๋อแบบมันไม่ใช่แบบกดได้ตลอดนะครับแต่มันเป็นจังหวะนะครับทุกคนดูนะ นี่ นี่ระเบิดละ บุ้งบิชบุ้งบิชคือต้องรอเวลาด้วยครับ delay เห็นไหมมันจะมี delay ของมันอยู่นะครับเพราะมันมันมันเป็น delay แบบเนี้ย delay ของเนี้ยเวลาแบบจะระเบิดอะติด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 ตุ้ง โอ้โหระเบิดพร้อมกันด้วยเจ๋งฮะ ถือว่าไม่ค่อยไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับแต่ก็ก็ได้อยู่อะครับทุกคนแต่ว่ามันเป็นตัวที่แบบว่า เขาเรียกยังไงอะตัวแบบ assassin อะผมบอกเลย creeper เป็นตัวที่ assassin มากเวลาเรายืน เอ เอฟ เค อย่างนี้แล้วอยู่ๆมันวิ่งมาจากไหนก็ไม่รู้ แล้วก็ทำการวิ่งมาระเบิดใส่เราตอนที่เรายืน เอ เอฟ เค อยู่แล้วเราก็แตกแขะนี่คือความโหดของมันนะครับ และนี่ก็คือ spider คือไมค์โมลาเลสนั่นเองนะ <laughs> ไม่ใช่ละไม่ใช่ไมค์โมลาเลสนะครับทุกคนมันคือ cave คลิป cave spider นะครับเป็นแบบว่า อ่าแมงมุมที่เป็นแมงมุมถ้ำใช่ใช่แมงมุมถ้ำแต่รองพลังของมันน่าจะเหมือนกันเลยใช่จริงด้วยปีนกำแพงได้ และก็ โอ้แต่มีพลังที่แตกต่างออกไปอย่างหนึ่งนะครับคือตีแล้วก็ติดพิษเพราะว่ามันคือแมงมุมถ้ำอะเนาะทุกคนเนาะทุกคนน่าจะรู้จักกันดีเลยแมงมุมที่อยู่ในรถไฟนี่ครับทุกคนติดพิษแล้ว ตายซะเถอะ นี่แต่ผมชอบอะไรรู้ไหมตีแล้วแบบว่าเหมือนกระโดดอะเฮ้ยจับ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 เฮ้ย จับจับจับตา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 เฮ้ย อย่างกับโปร <laughs> อย่างกับโปรเลยแบบใช้ใช้แบบโปร Minecraft อะแล้วแบบที่มันเป็นคิโอราแล้วแบบตีแบบปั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 บอย่างเงี้ย <laughs> โคตรเวอร์ไปครับทุกคนไปที่ตัวต่อไปกันนะครับผม ทุกคนตอนนี้ผมว่าทุกคนน่าจะเก็บไว้ในใจกันแล้วนะว่าชอบตัวไหนกันนะครับ มาครับเดี๋ยวเราจะไปที่ตัวต่อไปกันนะครับก็คือ Wither นะครับผม ไหนเรามาดูหน้าต่าง Wither กันสิ โว้วเลือด Wither เยอะมากๆเลือดสองร้อยแปดสิบ เอช พี โอ้ my dude man โอ้ my god แรกคือสามารถบินได้ด้วยใช่ครับ Wither มันบินได้และก็มี debuff มีโอ้โหกันไฟนู่นนี่นั่นแบบมั่วตัวรั่วเต่งไปหมดอะแบบคือโหดอะพวกนี้คือโหดเลยอะ แล้วก็ main ability คือพลังหลักของเขานะครับคือสามารถยิงลูก อ่ายิงเขาเรียกอะไรอะยิงหัว Wither เข้าไปได้นะครับหัว Wither นี่เป็นหัว Wither สีฟ้านะครับ มันจะแรงไหมมันแรงไหมหัว Wither สีฟ้าแล้วก็ โอ้มีพลังสองด้วย คือยิงลูกไฟ Wither ที่แบบว่าออกไปสองสามลูกพร้อมแบบเป็นหัวสองสามลูกเหรออะไรวะงงแป๊บนึงนะ ไหนลองดูสิ อ๋อเป็นลูกเล็กๆครับทุกคนอันนี้น่าจะเป็นแบบลูกเล็กๆตามตามเวลาแบบมี monster อะแล้วมันจะยิงตามอย่างเงี้ย พิวพิวพิว แต่ว่าลูกไฟไม่ออกทำไมลูกหนีออกไปแล้วครับทุกคน ปุ้งแต่ว่าผมว่า อ๋ออันนี้จะมาแบบ slow แต่ว่าน่าจะรุนแรงกว่าไหม ไม่นะไม่เห็นรุนแรงเลย บุ้งบีชแหมมันจะโหดนะเดี๋ยวคนเดี๋ยวลองลองใช้พลัง X นะ โอ้ยสามารถยิงรัวได้ว้าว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 อันนี้น่าสนใจน่าสนใจเดี๋ยวขอปรับเพกฟูก่อนนะครับเผื่อกันตายมาทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการสร้างรูตัวเองนะครับ เอาเลยยิงออกไปยิงออกไปทำไมยิงเบาจังนี่ทุกคนเห็นไหมมันจะยิงแบบสองสามลูกพร้อมกันอ่ะ อี ยา <laughs> อย่างกับเบ่งตด <laughs> นี่ ไหนว่าลูกไฟลูกไม่ออกไปอ่ะ คือมันออกมั่งไม่ออกมั่งเหรอทุกคนหรือว่าปุ่มผมมีปัญหาก็ไม่รู้เหมือนกันครับว้าวมี third ability คือท่าที่สามด้วยนะครับทุกคนสามารถสร้างความเสียหายและก็ให้บล็อกระเบิดอะไรสักอย่างหนึ่งนะไหนลองดูสิ ไหนวะ อู้ โอ้ my god ใช้เวลาคำนวณนานมากเอาใหม่เอาใหม่ทุกคน สาม สอง หนึ่ง ระเบิดเร็วตุ้ม นี่ครับโอ้โหอานุภาพทำลายล้างแรงสูงมากแต่ว่ามันต้องใช้เวลาหน่อยนะครับเหมือนมันเป็นท่า ถ้าเวลาเราแบบว่าเวลาเรา craft ใช่ไหม ไม่ใช่ craft สิเวลาเราสร้างตัวมันขึ้นมามันจะทำการระเบิดเว้ย เอ่อถ้าจำไม่ผิดนะสร้างยังไงแล้วนะ Wither <laughs> ลืมสร้างการสร้างมามา เนี่ยมันเหมือนมันมันจะเป็นเหมือนท่าเนี่ย อ้าวทำไมฟะ คนนะดูนะดูท่ามันนะ ดูท่าไม่ตายมันซะ สามสองหนึ่งระเบิดซะ อย่า ตูมนี่ครับอารมณ์เหมือนท่านี้เลยนะครับแต่ว่าท่านี้มันจะจะลงพื้นนะรุนแรงกว่านิดนึงแต่ท่านั้นแบบว่าระยะระยะมันเยอะกว่านะครับไปเราไปที่ตัวต่อไปกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเราทำการรี Wither ตายก่อนเดี๋ยวแม่งมันมันอาละวาด ถ้ามันอาละวาดนี่ฉันสวยเลยนะ ไอ้นี้น่าจะเป็นมังกรใช่ไหมตัวที่ผมรอเลยนะครับทุกคนตอนนี้ มา เออ เอาเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เอาทำไมตัวฉันไปอย่างนี้ เฮ้ยอะไรเนี่ยทุกคนขอฆ่าตัวตายก่อนนะครับเผื่อมันบั๊กนะครับ มาครับทุกคน แล้วก็รองเท้ารองเท้าอยู่ไหนจ๊ะ โอ้ รองเท้าทุกคน มาทุกคนนี่เลยพลังแห่งมังกรแล้วมาอ่านโบนัสของมันนะครับโบนัสก็คือจะบวกหนึ่งร้อยแปดสิบ เอช พี นะครับบินได้มี debuff อารมณ์เหมือนอารมณ์เดียวกับนี้เลยครับทุกคนอารมณ์เดียวกับ Wither เลยครับ Main Ability นะครับก็สามารถยิงลูกอ่าเขาเรียก dragon dragon fireball เป็นแบบ ลูกไฟของมังกรอ่ะนะทุกคนนะแล้ว map เป็นอะไรวะเนี่ยปรับเช้าหน่อย มาทุกคน ไหนลองยิงก่อนสักลูก อ๋อไอ้ขี้ฟันมังกรอ่ะผมเรียกอ่ะเออเวลาผมสู้กับมังกรก็คือมันปล่อยขี้ฟันมังกรออกมาแล้วเหรอเนี่ย ทุกคนเดี๋ยวผมจะเอา จะเอา monster ออกมาเยอะนะครับแล้วก็เอาลูกขี้ฟันมังกรไปกิน dragon fireball คือมันดูไม่โหดนะแต่มันเจ็บมากแล้วมันมันแรงมากทุกคน มันดูไม่รุนแรงเหมือนอย่างอื่นอะแต่ว่าดูดิ คือมันแบบค่อยๆตอดอะมันเจ็บอะเออมันเจ็บอะพูดอย่างนี้แล้วมันเจ็บจัดๆแล้วมันแหลกมากเลยตอนนี้นะ โหตรงนี้แหลกมากครับทุกคน เอ่อท่าที่สองก็คือทำการ เอ่อ knock back and damage เหรออ๋อเวลาเวลาเราเราโดนปีกมันหรือเปล่า ไหนฟะ อ๋อนี่ไงทุกคนเห็นไหมเห็นไหม ใครอยู่ใกล้ผมคือมันจะแบบ knock back ออกไปครับเหมือนแบบเวลาผมเดินใกล้ๆแล้วมันแบบโดนปีกมันแล้วแบบ ต้อง เอ็ม แอล จี ให้ทันอ่ะ ไปซะ ว้าว และ พลังซ่อนเร้นของมันก็คือมีความเร็วในการ regeneration นะครับหรือว่ามีความมีความเร็วในการเพิ่มเลือดนั่นเองนะฮะ ทุกคนดูสิมันต้านทานทุกอย่างเลยเว้ย เห็นไหมมันต้านทานทุกอย่างเลยมันโหดมาก เอาดิไปกินตายซะเถอะ โอเคทุกคนมันตายแล้วแล้วก็ผมน่าจะแหลกแน่เลยจังหวะนี้ <laughs> แต่ว่าพวกวิชนี่มันค่อนข้างที่จะโหดมากนะครับเพราะว่ามันมี เขาเรียกอะไรอะความเร็วในการ regen ตัวเองนะครับแล้วก็เออมันไม่มีชุด witch เหรอวะเนี่ย บ้านะฉันยังไม่ได้รีวิวชุด witch เลยนี่หว่ามันไม่มีนะครับทุกคนชุด witch ชุดพ่อมดนั่นแหละ โอ้ทุกคนเวลาผมถอดเสื้อระหว่างกลางคันผมจะเหมือนกับ เป็นลมแดดตายอ่ะมันต้องแบบตายตายตายอ่ะมันนั้นมันจะบั๊กนะครับทุกคนมาครับทุกคนมาที่โอ้โหแหลกมากเลยจะบ้าเอ้ย คนมามาที่ตัวต่อไปนะครับคือ Phantom นะครับ มันคือ monster ตัวใหม่ในเขาเรียกถือว่าเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสอง นะเป็นตัวตัวใหม่ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง แล้วกัน นะครับผมมันมีโบนัสอะไรครับ สามารถ night vision ได้โอ้โห ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่แต่ว่าทุกตัวมีความ night vision หมดนะ อ่าสามเมเมพลังของเขาครับผมสามารถบินได้และก็ไม่มี ไม่ front damage นะครับโอ้ยจะบ้าเอ้ย นี่ครับทุกคนบินได้นะครับเพราะเป็น Phantom แล้วก็แบบลงมาแบบไม่เจ็บนี่ ก็ถือว่าปกตินะถ้าไปเทียบตัวอื่นแล้วก็แบบว่าไม่ค่อยขนาดนั้นนะครับ แต่ตัวไม่ใช่ขนาดนั้นไงมันไม่ใช่เป็นพวกตัวบอสไงทุกคน แล้วมันจะตายอะไรนักหนาเนี่ยจะบ้าเอ้ยขอเพียกฟูแล้วก็ฆ่าตัวตาย อ่ะน่าจะหมดแล้วนะครับทุกคนตอนนี้น่าจะเตรียมเตรียมหนึ่งตัวละครมาแล้วใช่ไหมทุกคนเตรียมมาแล้วใช่ไหมในในในตอนนี้ในใจเก็บไว้ในใจแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับว่าชอบตัวไหนกันนะครับส่วนผมเหรอแป๊บนึงนะ ขอแบบว่า มองอีกสักรอบสิว่าตัวไหนมันน่าสนใจที่สุดเอ้ยตรงนี้ยังมีอีกนี่หว่าคนชาเมนเดอร์เหรอชา คือตัวอะไรเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวนะขอลองดูหน่อยเอ้ยตรงนี้ยังมี Power Keeper Boot อีกนะครับทุกคนเดี๋ยวลองดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้เขาบอกว่า สามารถหายตัวได้มันเหมือนกับกิ้งก่าทุกคนเหมือนพวกตัว เหมือนพวกตัวกิ้งก่า นี่มันสามารถแบบว่าแอบตามบล็อกอะไรเงี้ยกิ้งก่าเขาเรียกกิ้งก่าอะไรนะ เอ่ออะไรสักอย่างเลยนะทุกคนผมจำไม่ชื่อไม่ได้แล้วแต่ว่าทุกคนอย่าลืมพิมพ์กันนะผมใครใครจำได้คือพิมพ์ให้ผมหน่อย นี่ทุกคนมันสามารถแอบในตามบล็อกนี้ได้นะครับเห็นไหมแล้วก็พลังซ่อนเร้นคือไม่มีนะครับคือมันเป็นตัวที่เอาไว้หายตัวนั่นเอง มาทุกคนแล้วและนี่คือตัว Power Creeper นะครับผมก็คือ Creeper สายฟ้านั่นเองนะครับที่แบบว่าพลังรุนแรงเหลือเกิน พลังซ่อนเร้นไม่มีโบนัสไม่มีมีแต่พลังที่แบบว่าสร้างความเสียหายรุนแรง ไหนลองใช้ดิ ระเบิด ตูมไหนฟะ โอ้ my god ระยะมันถือว่าเยอะมากครับ โว้โว้โว้เริ่มเปลี่ยนความคิดแล้วเริ่มเริ่มเริ่มเปลี่ยนความคิดกันแล้วสินะ <laughs> ไหนลองดูดิเอ้ย ยา โหนี่เบิ้ลสามเลยนะครับทุกคนดูดิรุนแรงเหลือเกิน ไปทุกคนไปตัวสุดท้ายกันดีกว่าคือ Pink Wither นะครับโว้มีอย่างนี้ด้วยเหรอวะ Pink Wither นี่ครับทุกคนโอ้หน้ามันเอ๋อมากเลยเนี่ยน่ากลัวตีนมากเลย มาทุกคนเดี๋ยวเราลองดูดิโบนัสของเขาจะบวกเลือดสองร้อยแปดสิบ อ่าบินได้แล้วก็เพิ่มความรักเหรอ เพิ่มความรักนี่ไงทุกคนเห็นไหม นี่ทุกคนเดินแล้วจะเป็นดอกไม้นะครับแล้วก็ไหนลองดูท่าต่อไปนะครับ ถ้า X ก็คือโว้ ยิงหัวไปแต่ว่าเป็นดอกไม้แทนนะครับ คือจะไม่มี damage นั่นเองนะครับทุกคนแต่ว่าจะบิงแบบความรักออกไป เอาความรักฉันไปซะเจ้าวัว เออนี่ประมาณนี้นะครับทุกคน พลังซ่อนเร้นเหรอไม่มีนะพลังซ่อนเร้น เออมีมีแค่สอง skill นี้ครับทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้น่าจะได้คำตอบกันแล้วนะครับอย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับผม อ่าผมนะชอบค่าสามตัวที่ผมให้นะ เออผมชอบนะผมชอบ เอาจริงผมชอบเออ อันนี้เลยครับทุกคนตัวแรกโกเลมก่อนผมชอบโกเลมมากเพราะว่าด้วยความที่มันโหดอ่ะ ใช่เราชอบเราชอบอะไรที่มันโหดๆใช่ไหมทุกคน เนี่ยด้วยความที่มันโหดและมันอึดและมันแบบว้าว คือมันทุกอย่างจริงๆอ่ะ แต่ว่าข้อเสียมันคือเชื่องช้านะครับแต่ว่าผมมันไม่ได้มีปัญหาอะไรกับผมอยู่แล้วตรงนี้นะครับเพราะว่าผมชีวิตจริงก็เป็นคนเชื่องช้านะครับ <laughs> อ่าตัวแรกนะเมื่อกี้ผมให้แล้วนะ แล้วก็ตัวต่อไปน่าจะเป็นตัวเฮ้ยเดี๋ยวมี snow golem ด้วยเหรอวะ บ้าเหรอฉันไม่ได้รีวิวโอ้แต่ golem ยัง bug อยู่นะครับทุกคน โบนัสก็คือสามารถ สร้างพื้นให้เป็นหิมะได้และก็ไม่มีพลังอะไรอีกเลย <laughs> ถือว่าไม่นับได้ไหมเนี่ย มามามาเรามากลับมาตรงเดิมดีกว่าโกเลมผมชอบ เอ่อ zombie pigman อ่ะอีกตัวหนึ่งผมให้อีกตัวหนึ่งเพราะว่าด้วยความที่แบบว่า zombie pigman มัน มันเหมือนพระเอกในอนิเมะอ่ะทุกคนมันยิ่งกากยิ่งโหดอ่ะแบบไม่ใช่ดิยิ่ง <laughs> ยิ่งโดดแบบยิ่งยิ่งไงยิ่งแบบใกล้ตายยิ่งโหดขึ้นยิ่งโหดขึ้นอะไรประมาณนี้ทุกคนผมชอบมะ เออนะครับตัวสุดท้ายนะครับที่ผมจะให้นะครับ คือตัว ทำเทดมตุ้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 มตัวอะไรดีวะ <laughs> คือ dragon แล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่า dragon มันเป็นตัวที่แบบว่า ดูดีอ่ะมันดูดีอ่ะเห็นไหมมันดูดีอ่ะ อันนี้คือง่ายๆเลยมันดูดีนะครับทุกคนเพราะมันมีความสามารถที่ค่อนข้างโกงนะครับโอเคครับทุกคนใครมีคำตอบคือผมให้ทุกคนเม้นสามตัวเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมยังเม้นสามตัวเลยนะครับทุกคนโอเคก็สำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมใครชอบกดไลค์ใช่กด love และก็อย่าลืมติดตามผมด้วยนะฮะและก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนใหม่ๆเร็วๆก่อนใครนะครับแล้วก็มาเม้นเม้นแรกเม้นสองเม้นสามเม้นสี่นะครับเม้นกันได้นะครับทุกคนผมชอบอ่านคอมเมนต์นะอย่าลืมมาเม้นกันเยอะๆและสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมวู้ไปละจ้า อย่าลืมเม้นกันเยอะๆนะ